สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะ ดูดวงกับ Channel ตำหนักดวงนะคะ ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า สิงหาคมค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็มาถึงคลิปของชาวราศีตุลนะคะ คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ วันสอบไพ่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูดวงชะตาในเรื่องของการเงินการงานของชาวตุลกันนะคะ ซึ่งไพ่ใบแรกวันนี้ก็คือ High Priestess นะคะ ต่อมาก็คืออัศวินดาบนะคะ และขนาบข้ามมาด้วย สี่ ไม้เท้านะคะ ด้านบนเป็น Empress นะคะ เป็นสองเหรียญนะคะ และก็จบนะคะ บทสรุปก็คือจบลงด้วยไพ่ สิบถ้วยนะคะ สิบถ้วยนี่ก็คือความสุข ความสมบูรณ์นะคะ ความจิตใจที่ร่าเริงผ่อนคลายนะคะ มีความสุขความอบอุ่นนั่นเองนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เขาเรียกว่าก็จะบทสุดท้ายมันคือความสุขนะ แสดงว่าสัปดาห์นี้ชาวราศีตุลพบกับความสุขแน่ๆอยู่แล้ว รออยู่ปลายทาง อ่ะ แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ ปกติชาวราศีตุลเนี่ย สัญลักษณ์ของเขาก็คือตราชั่งใช่ไหม เขาก็จะมี อ่า เรื่องของอารมณ์และเหตุผลเนี่ยจะต่อสู้กันอยู่สม่ำเสมอ แล้วก็จะชอบแบบชั่งตวงวัดนะ มีความ balance ระหว่างเหตุผลและอารมณ์ของตัวเองเสมอๆ แต่สัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์นี้ที่เราคุยกันอยู่นี้ เก้าถึงสิบห้า สิงหาคมเนี้ย ดูเหมือนชาวตุลค่ะจะใช้เรื่องของอารมณ์ในการตัดสินใจปัญหาเยอะนะคะ เยอะกว่าปกตินะคะ แต่แน่นอนสัปดาห์นี้เสน่ห์ของคุณก็รุนแรงด้วย และเสน่ห์นั้นก็สามารถใช้ในการงานได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกายนะคะ จะเป็นเขาเรียกมีบุคลิกภาพอะค่ะ เอ่อ งัดเอาบุคลิกภาพของคุณเนี่ยมานำร่องให้เกิดประโยชน์ มาทำให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของความเชื่อถือ ความน่าไว้เนื้อเชื่อใจในเรื่องของการงานนะคะ เอ่อ เสน่ห์นะ เสน่ห์จากคำพูดคำจา ไหวพริบปฏิภาณแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเอามาใช้ในเรื่องของการงาน และจะใช้ได้ดีมากในรอบสัปดาห์นี้ จงเติมความมั่นใจของตัวเองค่ะ ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ และรู้สึกว่าฉันช่างเป็นคนที่ใครๆก็อยากจะเข้าหา ใครๆก็อยากที่จะรู้จัก ใครๆอยู่ใกล้ฉันก็จะร่าเริงเบิกบานอารมณ์ดี และนำไปสู่สิ่งดีงามในชีวิต ต้องคิดแบบนี้นะ ต้องคิดแบบนี้นะ คุณถึงจะกล้าถึงที่จะจะมั่นใจไปสานความสัมพันธ์กับคนอื่นๆ แล้วแบบความสัมพันธ์มันงอกเงยดีงามขึ้นมา ตัวเองเองนั่นแหละต้องมั่นใจก่อน ต้องคิดก่อนว่าตัวเองต้องรักตัวเอง ชอบในความเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจนั่นเองนะคะ ก็จะเปิดโอกาสในเรื่องการเงินการงานได้นะคะ สัปดาห์นี้นะ การตัดสินใจของคุณจะไม่ชัดเจนนะ High Priestess เนี่ย อ่า เป็น ไพ่ ก็เป็นไพ่ราชินีพระจันทร์นี่แหละนะคะ เราจะเห็นเสาสีดำข้างหนึ่ง สีขาวข้างหนึ่ง การตัดสินใจยังแบบ ยัง ยัง ยังสามารถที่จะพลิกได้เปลี่ยนได้ การตัดสินใจไม่นิ่งนะคะ และก็ ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครล่วงรู้ความลับที่อยู่ในใจคุณนะ มีความลับอยู่ในใจ วันนี้เราดูเรื่องของการเงินการงานใช่ไหม ดังนั้น High Priestess ขึ้นเป็นใบแรกเนี่ย ก็แสดงว่า มีเรื่องลับๆที่กำลังจะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่นะ ถ้าใครยังไม่มีก็ขอให้มีแผนสำรองไว้นะคะ เพราะสถานการณ์มันไม่นิ่งนะคะ มีแผนสำรอง อ่า พลิกผันได้ตลอดนะคะ ปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะคะ แล้วก็ยืดหยุ่นนะ วันนี้คุณต้องยืดหยุ่นนะ แล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ด้วยนะคะ หากเป็นเรื่องการลงทุน เอ่อ ต้องใช้เงินนะคะ วันนี้ถ้าใครกำลังจะลงทุนให้ช้านิดนึง ให้ชะลอนิดนึง ให้พลิกกลับมาคิดทบทวนหลายๆรอบนะคะ เพราะว่าสองเหรียญเนี่ยหมายถึงสถานการณ์ที่มันพลิกผันมันไม่นิ่งนะคะ เดี๋ยวมันเปลี่ยนไปอีก นะ สิ่งที่คุณหวังเอาไว้คาดเอาไว้มันยังไม่นิ่งนะคะ มันจะมีความผันผวนอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นใครตัดสินใจที่จะลงทุนหรือบางคนตัดสินใจที่จะ ถอน เงินในกองทุนในหุ้นบางส่วนอะไรเงี้ยให้นิ่งเอาไว้ก่อน ให้ช้าๆไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนแปลงมันมากนักนะคะ เอ่อ เมื่อกี้นี้บอกแล้วว่าเรื่องของไหวพริบปฏิภาณก็ดี เรื่องของเสน่ห์ส่วนตัวก็ดี เอามาใช้ได้ดีในเรื่องของการงานในรอบสัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้นพยายามส่งเสริม แต่งองค์ทรงเครื่อง เสื้อผ้าหน้าผมบุคลิกภาพของตัวเองในสัปดาห์นี้ให้ดูดีให้มาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะทำได้ดีก็คือ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของซื้อมาขายไป เราจะเห็นได้ว่า คนโยนเหรียญนะ เล่นแจ็คกลิ้งอยู่นะคะ การงานและการเงินอ้นถึงได้ดูรวมกัน เพราะว่าการงานมันก็เป็น ปัจจัยที่จะนำเงินมานั่นแหละ สองเหรียญเนี่ยหมายถึงรับซ้ายจ่ายขวา ทำงานเร็วจบเร็วไปไวนะคะ ไอ้งานประเภทนี้มันก็คืองานอีเวนต์ นะ การเป็นอีเวนต์หรือบางคนอาจจะเป็นใช้ใช้รูปร่างหน้าตาของตัวเองทำงาน เช่นการเป็นพิธีกรพริตตี้นะคะ หรืองานบริการต่างๆที่ใช้บุคลิกภาพนะคะ งานไปเร็วมาเร็วแบบนี้ของสวยของงามเนี่ยได้หมดทุกๆประเภทเลย และจะทำได้ดีในรอบสัปดาห์นี้นะคะ สิ่งที่จะต้องเตือนก็คือในเรื่องของการใช้เงินนะคะ อย่าใช้เงินในการแก้ปัญหาบ่อยนัก เพราะดูเหมือนว่าจะใช้เงินตามอารมณ์นะ บอกแล้วว่าสัปดาห์นี้คุณควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นตัดตัวเองออกจากสิ่งเร้าที่จะทำให้เสียเงินน่ะนะคะ จะจ่ายไปด้วยความเพลิดเพลินนะคะ วันนี้ปัญหาอาจจะยังไม่เกิดนะ เพราะว่ามันยังมีสิบถ้วยอยู่ แต่แน่นอนละสิบถ้วยมันไม่ใช่สิบเหรียญ สิบถ้วยคือความอบอุ่นสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้ เพราะฉะนั้นเงินสำรองต้องมีเยอะ ต้องมีเพียงพอ สองเหรียญเนี่ยมันยังรับซ้ายจ่ายขวาวุ่นชุลมุนอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอ้นอยากให้มีความมั่งคั่งเกิดขึ้นให้เพียงพอ วันนี้พอก็อย่าชะล่าใจ อย่าชะล่าใจว่าวันข้างหน้ามันอาจจะไม่พอไงนะคะ ก็เอาล่ะ ทีนี้คน พูดไปถึงเรื่องของ คนที่หางานอยู่ย้อนกลับไปเรื่องงานอีกนิดเดียวนะคะ คนที่หางานอยู่อย่าไปยึดติดมากนัก เมื่อกี้อ้นบอกแล้วว่ามันมันต้องมีการยืดหยุ่นและปรับเปลี่ยนอยู่เสมอตลอดเวลา ถ้ารู้สึกว่าอะไรไม่ดีก็ ทำใจไว้ครึ่งหนึ่ง พร้อมที่จะจากมานะคะ อะไรที่มันยังคงแก้ไขได้และอยากที่จะอยู่ที่เดิมอยู่ ก็ให้รีบเปลี่ยนแปลงแก้ไข เปลี่ยนในที่ทำงานซะก่อน เปลี่ยนแปลงแก้ไขในที่ทำงานซะก่อน ทำให้ดีที่สุด ถ้ามันเปลี่ยนในที่ทำงานไม่ได้แล้ว ให้ ให้เปลี่ยนสถานที่ค่ะ ให้ลาออกมาแล้วไปอยู่สถานที่ใหม่นะคะ วันนี้เนี่ย เขาเรียกว่าคุณต้องทำใจกับการปล่อยวางนะคะ มี การปล่อยวางมันเป็นเรื่องศิลปะ ก็ต้องทำใจให้มาก ปล่อยวางให้เร็ว ยืดหยุ่น ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ให้รวดเร็วนะคะ ต่อให้ลาออกมาวันนี้ก็ยังมีงานข้างหน้ารออยู่นะ เพราะว่า สิบถ้วยเนี่ยจะได้กลุ่ม จะได้พบกับกลุ่มคนที่ดีที่ สนับสนุนคุณดี ได้พบกับกัลยาณมิตรนะ ได้เพื่อนคู่หูดี ได้กลุ่มวงสังคมที่ดีนะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักค่ะ ความรักของชาวราศีตุลนะคะ อันนี้อ้นสับให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใบแรกเลยก็ได้ The Sun มาเลยนะคะ แล้วก็ข้างๆนี้ก็คือ The Fool ค่ะ แล้วก็ Justice ด้านบนมีเด็กถือถ้วยค่ะ อ่า แล้วก็ ราชาถ้วยค่ะ อ่า จบลงด้วยสิบเหรียญนะคะ ความรักดีนะชาวตุลนะคะ ถ้า อ่า ใครที่ยัง ไม่มี ยังไม่มีครอบครัวนะคะแล้วอยากจะสร้างครอบครัวนะคะคนที่คบคบคุยคุยกันอยู่อยากที่จะร่วมหอลงโลงแต่งงานกันนะคะคุยเรื่องการแต่งงานเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีนะคะเข้าหาผู้ใหญ่นะราชาถ้วยถืออยู่นะคะ Justice เนี่ยส่วนใหญ่จะมาจะจะเป็นเพศหญิงเพศหญิงที่จุกจิกตั้งกรอบกฎเกณฑ์ระเบียบกติกาเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีที่จะเริ่มคุยเรื่องของการสู่ขอนะคะสร้างบ้านสร้างเรือนนะคะเป็นปึกแผ่นนะ The Sun เนี่ยเข้าหาผู้ใหญ่ใครๆก็รักต่อให้คุณแม่บ้านนั้นเข้มงวดคุณแม่บ้านนั้นห่วงลูกสาวห่วงลูกชายนะคะเขาก็จะเปิดทางให้คุณในสัปดาห์นี้การเจรจาใดๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะวิ่งเข้าหาผู้ใหญ่ไว้เข้าตามตรอกออกตามประตูเหมาะสมดีงามอย่างยิ่งทีเดียวนะคะแล้วก็หลายคู่หลายคนนะคะอาจจะได้ไปเที่ยวกับครอบครัวนะไปเที่ยวกันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่กับครอบครัวกับคนรักกับ ออฟฟิศของแฟนเขาจัดไปเที่ยวสัมมนากันนะคะเราก็เป็นครอบครัวเขาก็อาจจะได้ติดสอยห้อยตามไปด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้นไปเที่ยวกันเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็ ไปกับคนรักนั่นเองเอาส่วนคนที่ยังโสดนะคะวันนี้พอเวลา The Sun ขึ้นรอบที่แล้วก็เป็น High Priestess ขึ้นอันนั้นก็เป็นเรื่องเสน่ห์ The Sun ก็เป็นเรื่องเสน่ห์อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันความโดดเด่นนะคะก็ อ้นถึงบอกว่าเสื้อผ้าหน้าผมให้ดูดีไว้นะคะบุคลิกภาพทำให้ดูดีไว้ ใครๆก็จะเข้ามาจีบใครๆก็จะเข้าหานะคะด้วยภาพลักษณ์ที่ดีของคุณนั่นเองนะแต่ตัวคุณเองเนี่ยคนโสดดูแล้วจุกจิกเรื่องมากเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกคู่นิดนึงนะคะถามว่า จะจะเปลี่ยวเหงาเศร้าใจไหม คนโสดเนี่ยยังไงก็มีคนมาจีบคุณไม่ได้อยู่โสดๆเพียวๆเฉยๆเพราะไม่มีใครเอาหรอกยังไงก็มีคนมาแอบรักแอบชอบยังไงก็มีคนมายื่นไมตรีให้อยู่ที่คุณนั่นแหละว่าจะสานความสัมพันธ์ ครั้งนี้หรือไม่ก็ดูแล้วใครๆก็ยังไม่เข้าตานะคนโสดนะสำหรับคนโสดนะคะชอบที่จะแบบให้คนมาจีบเรื่อยๆแบบนั้นมากกว่ายังไม่อ่ายังยังมีความสุขกับเรื่องของเสน่ห์ตัวเองการบริหารเสน่ห์ไปวันๆอะไรทำนองนี้นะคะหมดลงแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบถูกใจอ้นฝากไว้ด้วยกดไลค์และ Subscribe ไว้ที่ Channel ตำหนักดวงค่ะและมีเพจนะคะฝากไปติดตามที่เพจทิพวารีราชินีพระจันทร์ส่วนใครอยากดูดวงกับอ้นหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะแอดไลน์มาได้ที่ ไอ ดี Emmy Beauty ค่ะ E W M Y B E A U T Y นะคะมีค่าครูเล็กน้อยสอบถามได้ที่ ไอ ดี ไลน์นั้นเลยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ